สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าเก้าเก้า สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นเด่นล่างสามตัวนะคะ เดินหลักสิบนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลเลขหน้านะคะ หมุนครั้งที่สองนะคะ ใช้หลักหน่วยคูณสาม แล้วก็ใช้รางวัลเลขท้าย หมุนครั้งที่ หนึ่งนะคะ ใช้หลักร้อยนะคะ คูณสอง เจ็ดคูณสามนะคะ ได้ยี่สิบเอ็ด ใช้หนึ่งนะคะ หนึ่งคูณสองนะคะ ได้ สองนะคะ บวกตาม ด้วยหนึ่งคงที่นะคะ หนึ่งบวกสองนะคะ แล้วก็บวกหนึ่งนะคะ เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งนะคะ ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะ ได้หก เลขที่ออกนะคะ สี่สอง เข้าที่สี่นะคะ หลักสิบ งวดถัดมานะคะ สี่คูณสามนะคะ เป็น สิบสอง บวก สี่คูณสองนะคะ ได้ แปด บวกหนึ่งคงที่นะคะ สองบวกแปดนะคะ แล้วก็บวกหนึ่งนะคะ เป็น สิบเอ็ดนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งได้ สามนะคะ เลขที่ออกนะคะ สามหนึ่ง เข้าที่สามนะคะ หลักสิบ งวดถัดมานะคะหกคูณสาม ได้สิบแปดนะคะ ใช้แปด สี่คูณสองนะคะได้ แปด บวกตามด้วยหนึ่งนะคะคงที่ แปดบวกแปดนะคะแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะคะเป็นสิบเจ็ดเลขเด่นตัวแรกนะคะคือเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่ง ได้แปดนะคะแปดบวกหนึ่งได้เก้า เลขที่ออกนะคะแปด เก้า เข้าที่แปดนะคะหลักสิบ งวดต่อมานะคะห้าคูณสามได้ สิบห้า บวกนะคะเจ็ดคูณสอง เป็นสิบสี่ใช้สี่นะคะบวกหนึ่งคงที่ ห้าบวกสี่บวกหนึ่งนะคะเป็นสิบเลขเด่นตัวแรกคือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะ ได้หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งได้ สองนะคะ เลขที่ออกนะคะสอง หนึ่ง เข้าที่สองนะคะหลักสิบ ต่อมานะคะ หนึ่งคูณสามได้ สามนะคะบวกสี่คูณสอง เป็นแปด บวกตามด้วย หนึ่งคงที่นะคะ สามบวกแปดนะคะแล้วก็บวกหนึ่งคงที่เป็นสิบสอง เลขเด่นตัวแรกคือสอง สองบวกหนึ่งได้ สามนะคะสามบวกหนึ่ง เป็นสี่เลขที่ออกนะคะสี่ หก เข้าที่สี่นะคะหลักสิบ ต่อมานะคะเก้าคูณสามได้ ยี่สิบเจ็ดนะคะ หกคูณสองเป็นสิบสอง บวกตามด้วยหนึ่งนะคะคงที่ เจ็ดบวกสองบวกหนึ่งนะคะเป็นสิบ เลขเด่นตัวแรกคือศูนย์นะคะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สอง เลขที่ออกสอง แปดนะคะ เข้าที่สองหลักสิบ ต่อมานะคะ สองคูณสาม เป็นหกนะคะ หกคูณสองเป็นสิบสอง บวกตามด้วยหนึ่งนะคะคงที่ หกบวกสองบวกหนึ่งนะคะเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งนะคะเป็น สิบใช้ศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะคะเลขที่ออก เก้าสี่นะคะ งวดถัดมานะคะศูนย์คูณสาม ได้ศูนย์นะคะ บวก ศูนย์คูณสองนะคะได้ ศูนย์ บวกตามด้วยหนึ่งนะคะคงที่ ศูนย์บวกศูนย์บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะคะสองบวกหนึ่ง เป็นสามเลขที่ออกนะคะสามเจ็ด เข้าที่สามนะคะ หลักสิบ งวดต่อมานะคะสี่คูณสามเป็น สิบสองบวก ศูนย์คูณสองนะคะได้ศูนย์ บวกตามด้วยหนึ่งนะคะคงที่ สองบวกศูนย์บวกหนึ่งนะคะเป็น สาม สามบวกหนึ่งนะคะ เป็นสี่สี่บวกหนึ่ง ได้ห้านะคะเลขที่ออก ห้าเก้านะคะ ต่อมานะคะ สองคูณสามนะคะงวดประจำวันที่สิบหกตุลานะคะสองคูณสามเป็น หกนะคะ บวก ศูนย์คูณสองนะคะได้ ศูนย์ บวก หนึ่ง คงที่นะคะ หกบวกศูนย์บวกหนึ่งนะคะเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปดแปดบวกหนึ่งได้ เก้านะคะ งวดประจำวันที่สิบหกนะคะสิบหก เดือนสิบนะคะสองห้าหกเจ็ด เลขเด่นที่ได้นะคะก็คือเจ็ดแปดเก้านะคะ สูตรนี้นะคะเดินมาทั้งหมดเก้างวดนะคะจนถึงงวดปัจจุบันเนาะ ส่วนงวดนี้นะคะถ้าไม่หลุดนะคะก็เป็นงวดที่สิบนะคะเลขเด่นที่ได้คือเจ็ด แปดเก้านะคะหลักสิบล่างนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ